สวัสดีครับ พามาดูรถขุดครับผม อ่าเปิดบ่อใหม่ ตอนนี้อยู่กับตัวซานี่ครับ แล้วก็ร็อกกี้ มาแป๊บเดียวเต็มแล้ว อีซูซุครับร็อกกี้กำลังขึ้นเนิน นี่ครับตัวซานี่ครับ SY สองหนึ่งห้า อ่าสวยๆครับผม เปิดบ่อไม้ครับแถวแถวนางรองครับ อ่ะแจ่มๆเลย พามาดูใกล้ๆครับระหว่างรอรถครับผมนำมาฝากครับเหมือนเดิม นี่คลิปนี้ รุ่นนี้ครับขายดีครับ รถขุดสัญชาติจีน ยี่สิบสองตันครับเนี่ย เครื่องยนต์คอมมอนเรลครับสี่สูบครับนี่ เดี๋ยวรอรถกันครับ ดูเต็มเต็มบุ้งกีบุ้งกีตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าสาม นี่ครับ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวครับแบบพูนๆนี่เกินคิว เมื่อกี้รอรถ รอรถบรรทุกสิบล้อครับตอนนี้ก็ มาดูต่อนี่ รอครับ โอ้ยสวยๆครับดู ดูฉากหลังครับ ฉากหลังนี่เป็น ทุ่งแบบกว้างๆครับนะรถดั้มเนี่ยเยอะเลย มีทั้งหกล้อสิบล้อครับ รถขุด นะหลาย หลายคันนะมีหลายยี่ห้อครับ นะหลายแบรนด์ เท่าที่เห็นก็มีซานี่ครับนะคันนี้ โอเบครับดูซาน แล้วก็มี โคมัสุครับนะที่เห็นนะ โอ้ยสวยครับมาอยู่เนี่ย เจอแบบหญ้าเขียวๆแบบนี้ นี่ ซานี่คันนี้ครับ ดู ด้านบนนี้แต่งครับ งามเลยครับงามเลยแหละ เนี่ยมุมนี้เนี่ยกำลังย่ำ สีส้มครับอมเหลืองตัดกับสีเขียวครับ เหมือนอยู่ในทุ่งหญ้าแต่จริงๆไม่ใช่ครับนี่คือ เขาเปิดบ่อใหม่ครับลุยงาน ในบ่อนี้เนี่ยผมว่า หลายเดือนอ่ะกว่าจะเสร็จครับ ว่านี่หล่อเลยครับเนี่ย มาแบบเหมือนจัดวางเลยครับ ตัดกับขอบฟ้าครับด้านล่างก็เป็นหญ้าสีเขียวโอ้ดู นี่ครับ มีบัวด้วยนะในใบบัวใช่ไหมใบบัว อ่าย่ำเข้าไปครับ นี่เป็นตัวซุปเปอร์ครับ เอ ซี อี เนี่ยรุ่นนี้ ขายดิบขายดีครับ ทรงนี้ให้เลยสวยครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ เป็นยังไงบ้าง ไต่ไปไต่มาครับ อ่าเดี๋ยวเรา รอรถบรรทุกสิบล้อนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ อ่าให้ดูรอบสุดท้ายครับ คันแรกเลยที่ผมถ่ายเนี่ย ตัวนี้ครับจำได้ครับ อีซูครับร็อกกี้เนี่ยร็อกกี้ครับ เก่าแต่เก่าครับสีออกสีฟ้าอมเทา นี่ครับผมทีมงานอะไรเนาะนี่ทีมงาน พอดีตัวตุ๊กตาบังครับ ต้องขออภัยด้วย มาสวยๆครับ โอ้ยทีมงานสายโหดครับเนี่ย เดี๋ยวเรา รอดูตอนรถออกตัวนะครับแล้วก็ลาไปพร้อมกับคันนี้เลยครับ SANY SY สองหนึ่งห้า C ครับแล้วก็ตัว สิบล้อดัม เจ้าร็อกกี้ครับ นี่ด้านล่างครับเนี่ย น้ำนี่ใสเลยครับเนี่ย ไม่อาบได้เลยครับ อ่ะใกล้เต็มแล้วครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับดูได้ทั้งสองช่องทางครับ ทั้งทางแฟนเพจ chanawan จัยมันรักแล้วก็ช่อง YouTube chanawan นะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ